สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้เราก็จะมาเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีพิจิกในช่วงครึ่งหลังเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งก็เพิ่งจะผ่านพ้นเทศกาลสงกรานต์กันมา ชาวพิจิกส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองสูง เป็นคนดูลึกลับเข้าใจยาก แต่ก็เป็นคนใจดีมีเสน่ห์ ไพ่ชุดแรก แปดไม้เท้า สามถ้วย และไพ่ The Tower ชาวราศีพิจิกในช่วงครึ่งหลังสงกรานต์ไปนี้ คุณก็จะต้องรับมือกับปัญหาอุปสรรคในกิจการงานต่างๆ ที่มันจะประดังเข้ามาสู่ตัวคุณค่อนข้างมาก แต่อย่างไรก็ตามคุณก็มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จ ได้รับการยกย่องชมเชย แล้วก็อาจจะมีการเฉลิมฉลองในความสำเร็จขึ้นมา ในช่วงหลังสงกรานต์ไปเนี้ยคุณคงต้องระมัดระวังปัญหาที่อาจจะเกิดกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือ ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะมาจากเรื่องของปัญหาสุขภาพ แล้วก็อุบัติเหตุ ซึ่งอันเนี้ยต้องระมัดระวังให้ดีดูแลให้ใกล้ชิด แต่ในอีกทิศทางหนึ่งคุณก็อาจจะมีปากมีเสียง หรือว่าทะเลาะเบาะแว้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณน่ะก็ต้องพยายามสงบจิตสงบใจแล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆพูดกัน ไม่งั้นน่ะมันอาจจะนำพาซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจ แล้วก็ความหนักอกหนักใจที่ค่อนข้างมากมาสู่ตัวคุณ ชุดที่สอง สามไม้เท้า สามเหรียญ และไพ่ หกถ้วย คุณมีเกณฑ์ที่อยากจะขยับขยายกิจการงานหน้าที่การงานของคุณออกไป เพื่อที่ว่าคุณจะสร้างความมั่นคง สร้างรายได้ฐานะที่เพิ่มขึ้น แล้วก็เพื่อที่จะมาจุนเจือครอบครัวของคุณ แต่ก็เป็นเรื่องที่ ยังดีที่ว่าคุณก็จะสามารถหมุนเวียนเงินทองเข้ามาจับจ่ายใช้สอยได้อย่างต่อเนื่องไม่ขัดสนใดๆในช่วงนี้ คุณมีเกณฑ์จะได้พบเจอกับคนเก่าๆญาติสนิทมิตรสหาย หรือไม่ก็เป็นเพื่อนฝูงรุ่นน้องที่ห่างเหินกันไปนาน ในช่วงระยะเวลาหลังสงกรานต์เนี้ย ชุดที่สาม สองถ้วย Ace of Wands และ Queen of Pentacles ไพ่ได้แสดงออกมาว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับคนที่เป็นเนื้อคู่ หรือว่าอาจจะถูกอกถูกใจพัฒนาเป็นคู่ครองคนรักได้ในระยะเวลานี้ แต่อย่างไรก็ตามมันก็ยังมีเรื่องติดติดขัดขัดที่จะเป็นปัญหากวนอกกวนใจคุณอยู่ ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องเก่าๆที่อาจจะเป็นคนเดิมๆที่คุณอาจจะเคยทะเลาะกันมาแยกทางกันไป แต่ก็กลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็ค่อยๆพัฒนาค่อยๆคุยกันใหม่ คุณมีเกณฑ์จะเริ่มต้นงานใหม่ๆ ค่อนข้างจะมาก เพราะว่าคุณได้ไพ่ Eight of Wands ในตำแหน่งที่แปด มันไปสนับสนุนไพ่ตำแหน่งที่สี่ ที่คุณได้ไพ่สามไม้เท้า คุณจะริเริ่มสิ่งใหม่ๆขึ้นมา เพื่อที่จะเป็นแนวทางในการที่จะแสวงหาเงินทองให้ได้มากขึ้น แต่ก็นับว่าเป็นโชคดีที่คุณได้ไพ่ Queen of Pentacles ในตำแหน่งที่เก้าเนี่ย มันก็บ่งบอกว่าถ้าเป็นตัวคุณเองเนี่ย คุณก็นับว่ามีเงินมีทองที่จะ ใช้จ่ายอย่างค่อนข้างจะสบายมือ แล้วก็อีกทิศทางหนึ่งเนี่ย คุณก็จะได้รับการสนับสนุนที่ดีจากผู้ใหญ่ที่เขาให้การช่วยเหลือคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งที่สิบ ไพ่สี่เหรียญ สี่เหรียญก็บ่งชี้ว่าช่วงระยะเวลาหลังจากเนี้ยคุณก็ยังจะพอมีเงินที่จะเหลือกินเหลือเก็บอยู่บ้าง แต่ก็อาจจะไม่ใช่เงินที่ใหญ่โตมากนัก แล้วอีกอย่างหนึ่งในช่วงระยะเวลาเนี้ยคุณก็จะมีความรู้สึกที่ไม่ค่อยอยากจะใช้จ่ายเงิน อยากจะเก็บหอมรอมริบให้มันเป็นเงินก้อนที่ใหญ่โตมากขึ้น คุณอาจจะคิดเอาไว้ว่าอยากเอาไปลงทุนให้มันเกิดการงอกเงยมา สรุปภาพรวมคนพิจิกหลังสงกรานต์เมษายน หกแปดนี้คุณก็จะมีความมุ่งมั่น หรือว่ามีจิตใจที่อยากจะเริ่มต้นงานใหม่ๆ หรือลงทุนในสิ่งใหม่ๆ ซึ่งคุณก็จะได้รับการสนับสนุนที่ดีจากคนรอบข้าง ส่วนกิจการงานเดิมๆที่คุณทำอยู่แล้วเนี่ย มันอาจจะต้องเจอเจอปัญหาบ้าง แต่มันก็ไม่เกินกว่ากำลังความสามารถของคุณ คุณมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จ ได้รับการยกย่องชมเชย เฉลิมฉลอง สิ่งที่คุณต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากเลย ในช่วงนี้ก็คือปัญหาเรื่องการขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือเนี่ย อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาการแสดงความคิดเห็น ไม่งั้นเนี่ยมันจะอาจจะลุกลามบานปลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตมา และอีกทางหนึ่งคุณก็ต้องหมั่นดูแลสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านของท่านให้ดี เพราะว่าอาจจะมีการเจ็บป่วย มากแล้วก็มีปัญหาเรื่องอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ ดังนั้นก็ ต้องใส่ใจดูแลท่านอย่างใกล้ชิดมากขึ้น การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีนี้ก็นับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ เอฟ ซี โปรดใช้วิจารณญาณในการที่จะรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ ในการที่เราจะไปเชื่อถือยึดถือในสิ่งใดๆ ก็ขอให้ลองตรึกตรองดูให้ดีว่าสิ่งเหล่านั้นจะนำพาซึ่งประโยชน์ซึ่งความสุขมาสู่ตัวเราได้หรือไม่อย่างไร และในการที่เราดูไพ่ยิปซีสิ่งดีๆที่ไพ่ได้แสดงออกมาให้เราเห็น แล้วมันสอดคล้องกับการใช้ชีวิตของเรา ก็ลองนำไปปรับใช้ให้เกิดเป็นแนวทางที่จะนำพาซึ่งความสุขความเจริญความรุ่งเรือง สิ่งใดที่ไพ่ได้เตือนได้ติง แล้วแสดงผลออกมาในด้านที่ไม่ค่อยจะดีนัก ก็ขอให้เราตรึกตรองพินิจพิเคราะห์ดูว่าสิ่งเหล่านั้นนำพาซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจ และสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาสู่ตัวเราหรือไม่ อย่างไรเพื่อที่ว่าจะได้วางแนวทางในการแก้ไขเสีย ชีวิตของแต่ละคนก็จะเจอเรื่องราวแตกต่างกันไป มีทุกข์มีสุขบ้าง ก็สุดแล้วแต่ว่าช่วงใดบุญกุศลที่สั่งสมมาจะแสดงผลออกมากับตัวเราทำให้เราเกิดความสุขกายสบายใจมีความเบิกบาน และยามใดที่กรรมเวรหรือเคราะห์กรรมที่ติดตัวเรามาได้แสดงผลออกมา เราก็จะมีความเดือดเนื้อร้อนใจประสบเหตุเพศภัย อย่างที่ไม่ทันได้ตั้งเนื้อตั้งตัวก็มี ดังนั้นเพื่อความไม่ประมาท ก็ขอให้ เอฟ ซี มันสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดี ให้การเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณ เพื่อเป็นการเพิ่มพูนบุญกุศลและทานบารมีที่จะมาช่วยหนุนนำและทุเลาเบาบาง ปัญหาอันเกิดจากเคราะห์กรรมที่ตามเข้ามาสู่ตัวเรา ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆกดติดตาม เพื่อจะได้รับการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีในช่วงเวลาอื่นๆ การแนะนำพระคาถาจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆ เป็นทางเลือกในการที่จะสวดท่องเสริมสติ เสริมมงคล เสริมกำลังใจแก่ตัวท่าน การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มู วัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อย ตลอดจนถึงการทำนายฝันในสิ่งต่างๆ ว่าจะเกิดเป็นลางดีหรือลางร้าย พร้อมการถอดรหัสเลขมงคล จากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กกันต่อไปนะครับ และสำหรับ เอฟ ซี ที่เพิ่งจะเข้ามาติดตามทางช่อง ท่านก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอเดิมๆเกี่ยวกับเรื่องของพระคาถาหรือลางบอกเหตุแห่งโชคลาภรวมถึงการทำนายฝันในสิ่งต่างๆที่ทางช่องได้ลงไว้ได้เลยนะครับ ในช่วงปีมะเส็ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านประสบแต่โชคดี มีความสุข ความเจริญรุ่งเรือง เกิดแต่โชคลาภกันยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ สวัสดีครับ